ถ่ายแล้วใช่ไหม สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหนูแหม่มฟอร์ดโปรโมชั่นนะคะ ที่ช่องตี๋ฟอร์ดจ้า ก็วันนี้นะคะ เราพามาไลฟ์สดนะคะ ดูรถที่กำลังจะส่งมอบกันนะคะ มีหลากหลายรุ่นมากเลยนะคะ คันนี้เลยที่หนูแหม่มยืนอยู่นะคะ มีกุญแจอยู่ด้วยนะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวสปอร์ตนะคะ ขับ 2 นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ ราคาขายของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่ 964,000 บาทค่ะ แล้วก็คันข้างๆนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น wildtrak นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ไบเทอร์โบนะคะ ก็ราคาขายก็จะอยู่ที่ 1,150,000 บาทนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าตัวสปอร์ตคันนี้เราตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าไปบ้างนะคะ ก็สปอร์ตนะคะดีไซน์คล้ายๆกับเจ้าตัว wildtrak เลยนะคะ แต่ว่ามีความสามารถพิเศษพอๆกับ wildtrak เลยนะคะ ก็เรามาเริ่มกันที่ชุดแต่งกันก่อนดีกว่าค่ะ ชุดแต่งของเรานะคะ ด้านหน้าของเรานะคะ จะเป็นตัวครอบกระจังหน้านะคะ ตัวอักษรฟอนต์ FORD แบบนี้นะคะ เป็นตัวอักษร 3D ค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ ว่าลูกค้าอยากได้เป็นสีอะไร พร้อมกับเม็ดไฟทับทิมแบบนี้นะคะ 3 จุดให้ลูกค้านะคะทำให้กระจังหน้าของเรานะคะ ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะ สามารถถ่ายเทระบายความร้อนได้ดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้ก็ติดตั้งมาแล้วจากโรงงานนะคะ ก็เอกลักษณ์ของด้านหน้าเลยนะคะ ของตัวสปอร์ตของเราก็จะเป็นไฟตัว C นะคะ เรียกได้ว่าเป็น next generation Ford เลยทีเดียวนะคะ ก็ไฟหน้าของเราก็จะเป็นแบบนี้พร้อมกับตัวครอบไฟหน้านะคะทำให้ไฟหน้าของเราดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ ถัดขึ้นมาตรงด้านบนของเราค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น สกู๊ปฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสกู๊ปฟิตนะคะ รูปม้าลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาเป็นรูปแรดหรือว่าเอาเป็นรูปม้านะคะ แล้วก็สามารถสั่งทำสีเดียวกับตัวรถ หรือว่าเราจะทำให้ตัวม้าโดดเด่นนะคะ อย่างลูกค้าท่านหนึ่งก็จะทำรูปตัวม้าเนี่ยเป็นสีแดงนะคะทำให้ฝากระโปรงหน้าของเรานะคะ ดูมีมิติดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ด้านข้างของเราค่ะ ตัวนี้ค่ะ เราก็แต่งเป็นแม็กขอบ 20 ให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นออฟลึกอยู่ที่ 24 เลยนะคะ พร้อมกับตัวยางนะคะ ตัวนี้เป็นยางคอสมิกนะคะ ก็เป็นยาง AT แบบนี้เลยนะคะ จะวิ่งในทางขรุขระก็ได้ หรือว่าจะวิ่งทางเรียบก็ดีเหมือนกันนะคะ รีดน้ำได้ดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวลายแม็กขอบ 20 ของเราเนี่ยนะคะ มีให้ลูกค้าเลือกมากมายเลยทีเดียว หรือว่าลูกค้าถูกใจลายแบบไหนก็สามารถส่งมาสอบถามกันได้นะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ เราติดคิ้วล้อให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าเวลาเราใส่แม็กขอบ 20 อะค่ะ มันจะพ้นซุ้มออกมาค่ะ เราก็สามารถติดตั้งคิ้วล้อให้ลูกค้าแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็มันจะพอดีกับล้อเราเลยก็ เรียกได้ว่า ถูกกฎหมายนะคะ แล้วก็ด้านข้างของเราค่ะ ก็ตัวนี้นะคะไม่ได้ติดสติกเกอร์ใด ๆ ก็จะเป็นสีดำเรียบแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าชุดครอบรอบคันค่ะ เราก็ติดให้ลูกค้าไปด้วยนะ ตัวหูช้างหูกระจกช้างของเราค่ะ ก็ใหญ่นะคะ สามารถมองรถหลังได้ชัดเจนนะคะ ตัวนี้นะคะติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกให้ลูกค้านะคะ พร้อมกับคิ้วกันสาดและราวหลังคานะคะ ในตัวสปอร์ตของเราจะไม่มีราวหลังคามา แล้วก็ติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มเติมไปนะคะ เพื่อความโดดเด่นของรถคันนี้เลยนะคะ ตัวบันไดข้างของเราค่ะ ตัวนี้ค่ะก็ออกแบบดีไซน์ใหม่นะคะ ก็รับน้ำหนักได้ถึง 150 กิโลเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยตัวกุญแจของเรานะคะ เป็นระบบ Immobilizer Shift นะคะ เราแค่สอดมือเข้าไปเท่านั้นค่ะ เราก็สามารถเปิดรถได้เลยนะคะ ง่ายดายมาก แล้วก็เวลาที่เราล็อกรถค่ะ เราก็แค่กดปุ่มไปแค่นิ้วโป้งค่ะ สังเกตที่หูกระจกนะคะ เวลาหูกระจกพับก็คือรถล็อกเรียบร้อยจ้าเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนิดนึงค่ะ นี่ สำหรับภายในนะคะสำหรับเจ้าตัว Next Gen Sport คันนี้นะคะ ก็ดีไซน์ใหม่หมดทั้งคอนโซลพวงมาลัยนะคะ หน้าจอกลางต่างๆนะคะ ก็สังเกตได้ว่าพวงมาลัยของเราสามารถปรับได้ถึง 4 ทิศทางเลยนะคะ ปรับขึ้นลง ขยับเข้าขยับออกก็สามารถปรับได้นะ แล้วก็ตัวหน้าจอกลางของเราก็เป็นหน้าจอกลางขนาด 10 นิ้วนะคะ ระบบปฏิบัติการ Sync 4A นะคะ พร้อมกับตัวเขาเรียกว่า หน้าจอ TFT ของเราอะค่ะ ก็เป็นหน้าจอดิจิตอลแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถเปลี่ยนเรือนไมล์ได้ ปรับเปลี่ยนได้ค่ะว่าอยากได้เรือนไมล์ที่โชว์แสดงผลแบบไหนนะคะ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เลย แล้วก็ตัวนี้นะคะสำหรับตัวสปอร์ตเนี่ยค่ะ ก็สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง 4 โหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดถนนลื่น ถนนโคลนทรายนะคะ หรือว่าโหมด normal แล้วก็โหมด eco ค่ะ เราก็สามารถเลือกโหมดได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมี wireless charge มาให้แล้วนะคะสำหรับในรุ่นนี้ค่ะ พร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ พร้อมกับเบรกมือ เบาะหนังมาแล้วจากโรงงานนะคะ ก็รายละเอียดคร่าวๆนะคะสำหรับเจ้าตัว Next Gen คันนี้นะคะ ส่วนด้านหลังอะค่ะก็มีจุดยึดเบาะ ISOFIX นะคะสำหรับ ใส่คาร์ซีทค่ะ เพื่อความปลอดภัยของเด็กน้อยนะคะ ห้องโดยสารด้านหลังอะค่ะ ก็จะมีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็กว้างโล่งมากเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่แบบว่า ชอบนั่งด้านหลังอะค่ะ ก็จะสบายมากยิ่งขึ้นนะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปกันที่ด้านท้ายนิดนึงค่ะ ตัวด้านท้ายของเราค่ะ กระบะของเราก็ออกแบบดีไซน์ใหม่นะคะ แต่ว่าสามารถยังรับน้ำหนักได้เท่าเดิมเลยคือ 1.5 ตันนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะก็คือเป็นดีไซน์ของขอบกระบะของเราอันใหม่นะคะ ก็ใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ตัวท้ายกระบะของเราค่ะ ถูกดีไซน์ออกมานะคะ ให้มีตลับเมตรแบบนี้นะคะ สำหรับสายช่างนะคะ สายรับเหมานะคะที่อยากใช้งานอยากตอบโจทย์ในการใช้งานก็มีตลับเมตรนะคะมาให้นะคะ ให้เลยนะกับตัวนี้เลยก็สามารถจับ C-clamp ตัดผูกอะไรบนนี้ได้เลยนะคะ โอเค แล้วก็ตัวไฟท้ายของเราค่ะ สังเกตได้ว่าไฟท้ายจะแปลกไปก็คือตัวนี้เราเปลี่ยนไฟท้ายให้ลูกค้าใหม่นะคะ ไฟท้ายของเราเป็น LED นะมองเห็นได้ชัดเจนมากเลยนะคะ สำหรับในตัวสปอร์ตของเรานะคะ จะมีกล้องมองหลังมาแล้วจากโรงงานนะ สังเกตใต้โลโก้นี้นะคะ จะมีกล้องมองหลังมาให้ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ เราย้ายจากด้านบนมาอยู่ที่ท้ายกระบะแล้วเรียบร้อยนะคะ ตรงมือเปิด แล้วก็เสริมหล่อด้วยการครอบฝาท้ายเข้าไปค่ะ ตัวนี้เป็นครอบฝาท้าย FORD นะคะ ก็ทำให้ตัว เขาเรียกว่าท้ายกระบะของเราอะค่ะ มันดูเข้มดูหล่อมากขึ้นเลยอ่ะ นี่ค่ะ ก็คร่าวๆนะคะสำหรับเจ้า Next Gen Sport นะคะ ที่เราแต่งให้ลูกค้าได้รับชมกันก็อันนี้ค่ะจะส่งมอบให้กับลูกค้าพรุ่งนี้นะคะ ลูกค้าจะเดินทางมารับรถเองเลยที่โชว์รูมเนาะก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นรถ Next Gen Ford นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Next Gen Sport หรือว่าจะเป็น Next Gen wildtrak อะค่ะ หรือว่าจะเป็น Next Gen xlt XL XL Plus ค่ะ ก็สามารถติดต่อหาหนูแหม่มได้เลย สอบถามข้อมูลกันได้นะเดี๋ยวเราไปดู รอบๆตัวรถกันนิดนึงค่ะ สำหรับช่วงล่างของเรานะคะ เป็นการออกแบบดีไซน์ใหม่นะ ก็ช่วงล่างของเราจะมีโช้คอยู่นอกแชสซีนะทำให้รับน้ำหนักแล้วก็ยึดเกาะถนนได้ดีมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ โลโก้ข้างตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 เทอร์โบนะคะ ให้กำลังแรงม้าถึง 170 แรงม้าเลย ก็เรียกได้ว่าหล่อเข้มแล้วก็เหมาะสมกับการใช้งานมากจริงๆนะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อหาหนูแหม่มได้เลยนะ ตามเบอร์ด้านบนหรือว่าตามข้อความที่หนูแหม่มปักไว้ให้ หรือจะโทรมาที่เบอร์ 0611967676 ก็ได้นะคะ หนูแหม่มยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้อมูลของตัวรถแคมเปญโปรโมชั่นใช้เงินออกรถเท่าไหร่ ค่างวดเท่าไหร่ หรือว่าจะเป็นเอกสารในการจัดไฟแนนซ์อาชีพในการออกรถต่างๆ ค่ะ หนูแหม่มยินดีให้บริการเป็นที่ปรึกษาการขายให้ทุกท่านค่ะ ก็วันนี้หนูแหม่มก็ขอไลฟ์เพียงเท่านี้เนาะวันพรุ่งนี้หนูแหม่มจะ เอาคันไหนมาไลฟ์ให้ชมอีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูแหม่มด้วยนะ ดูไลฟ์สดย้อนหลังก็ได้นะคะสำหรับวันนี้หนูแหม่มไปก่อนนะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Next Gen Ford Next Gen Ford Next Generation Ford
สิ้นสุด
ใช่ค่ะ